สวัสดีค่ะ มาทำกุ้งอบวุ้นเส้นแบบง่ายๆเอาไว้ทานเองที่บ้านกันค่ะ สูตรนี้เส้นเหนียวนุ่มมือใหม่ก็ทำได้นะคะ เริ่มแรกเราก็มาทำน้ำซอสก่อนเลยค่ะ เตรียมชามผสมนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา ซอสหอยนางรม 5 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะ และน้ำมันมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่าใครจะใช้น้ำมันงาก็ได้เลยนะคะ ก็จะยิ่งหอมขึ้นไปอีกค่ะ โคเลโคเลให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าประมาณ 3 ทัพพีค่ะ แล้วคนให้เข้ากันดีอีกรอบเลยนะคะ จากนั้นก็นำวุ้นเส้นที่แช่น้ำเอาไว้แล้วเนี่ยมาคลุกเคล้าในชามน้ำซอสได้เลยค่ะ ใช้ทัพพีคนให้ทั่วเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็มาตั้งกระทะได้เลยค่ะ ใส่หมู3ชั้นลงไปผัดนะคะ แล้วก็เจียวให้น้ำมันออกมาค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่มีหมู3ชั้นก็สามารถใช้มันหมูแข็งก็ได้เลยนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่รากผักชี ขิงซอย กระเทียม พริกไทยดำโขลกหยาบ แล้วผัดให้เข้ากันดีและมีกลิ่นหอมเลยนะคะ แล้วเราก็นำกุ้งมาใส่ลงในกระทะได้เลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปจุกๆเลย ตามด้วยวุ้นเส้นแล้วก็น้ำซอสนะคะ ทีนี้เราก็มาปิดฝาแล้วอบไว้ก่อนประมาณ 3 นาทีค่ะ เมียวแนะนำอย่าใช้ไฟแรงนะคะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้เสียก่อน พอครบเวลาแล้วเราก็มาคน แล้วก็กลับด้านกุ้งขึ้นมานะคะ ปิดฝาไว้อีกรอบนึง ประมาณไม่เกิน 3 นาทีนะคะ หรือว่าจนน้ำซอสเริ่มแห้งเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เหมียวก็จะใส่ผักขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมซอยลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกรอบเลยค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้ว สูตรนี้บอกเลยนะคะว่าอร่อยมาก เส้นเหนียวนุ่มกำลังดี มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบเหมียวฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเหมียวไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ